ไก่ที่ว่ากรอบแล้วเมื่อไหร่เธอจะอบกรอบเราบ้าง
คนอื่นรวยแบบไม่มีที่มา ส่วนเราจนแบบไม่มีที่ไป เมื่อชีวิตติดคำคม
ไก่ที่ว่ากรอบแล้วเมื่อไหร่เธอจะอบกรอบเราบ้าง
ข้าวเกรียบที่ว่าใหญ่ แต่หัวใจเราใหญ่กว่า แต่หัวใจเราใหญ่กว่า
ป๊อปคอร์นที่ว่ามันยังไม่สู้แมงมันที่บ้านเราเลยป๊อปคอร์นที่ว่ามันยังไม่สู้แมงมันที่บ้านเราเลย
น้ำโค้กที่ว่าซ่ายังไม่ซ่าเท่าผมเลยกูต่อยให้ ต่อยให้
คาโร่ยังเป็นเส้นแล้วเมื่อไหร่เธอจะเต้นให้เราดูคาโร่ยังเป็นเส้นแล้วเมื่อไหร่เธอจะเต้นให้เราดูว้า
ขนมเบื้องที่ว่าเด็ดเคี้ยวไม่ทันเสร็จก็ติดฟัน
ลูกชิ้นยังสีส้มแล้วหัวใจเธอล่ะสีส้มหรือสีแดงส้มหรือสีแดง
หมากฝรั่งต้องเคี้ยวถ้าอยากเคี้ยวก็ก้มเอวต้องปรึช
ไม่เคยวิ่งตามใครเพราะขับรถไปหาอย่างเดียวเพราะขับรถไปหาอย่างเดียว
หัวใจคนเราสีแดงแต่ทำไมหัวใจฉันสีส้ม
อยากมีคนใส่ใจอ่ะที่ไม่ใช่ป้าข้างบ้านที่ไม่ใช่ป้าข้างบ้าน
ข้างหน้าคือความหวังแต่ข้างหลังคือบทเรียน
การมีแฟนที่ดีคือการมีแฟนเป็นเรา
สนามบินมันกว้างแต่ใจเรากว้างกว่า
แม่ใช้ให้เด็ดพริกสิบเม็ดแต่ฉันเด็ดสิบเอ็ดเม็ดเพราะฉันเด็ดเกิน
เซเว่นมีสองประตูแต่หัวใจเรามีสี่ประตูพอไหม
ไม่ได้ขี่มอไซค์ให้สาวมองแต่ขี่ลงคลองให้สาวดู
ถึงจะไม่มีใครแคร์คุณแต่อย่างน้อยคุณก็มีรังแค คนอื่นรวยแบบไม่มีที่มาส่วนเราจนแบบไม่มีที่ไป กว่าเธอจะยกกล้องเราก็ลืมคำคมไปหมดแล้ว
ขนมลายังมีคำว่าลาแต่วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับแต่วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
อ่ะหนึ่ง
เดี๋ยวรีวิวให้ดีๆนะเดี๋ยวรีวิวให้ดีๆนะ
หนึ่ง สาม
ขนมเบื้องที่ว่าเด็ดเคี้ยวไม่ทันเสร็จก็ติดฟัน
คาโร่ยังเป็นเส้นแล้วอะไรนะเส้นแล้วอะไรนะ
คาโร่ยังเป็นเส้นแล้วเมื่อไหร่เธอจะเต้นให้เราดู
คาโร่ยังเป็นเส้นแล้วเมื่อไหร่เธอจะเต้นให้เราดูว้า